อัลลอฮ์อักบาร์
Let's go let's go อาราฮาบา
Allah Akbar. Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar.
ไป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 เคลียร์เคลียร์ secure secure
Push push push.
เคลียร์เคลียร์อ้าเฮ้ยมัน ฮิวยังไงวะ
Grenade
Allah Akbar.
อย่าบังกันไอ้เหี้ย
Grenade โอ้ยระเบิดติด Oh shit! Hold the position! Hold the position! Tango down! Tango down!
อ๋อ
เออเต้โอ้ยกูวางไม่อยู่เลย
มองไม่เห็น
โอ้โอ้กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
เต้ เต้กูปิง เต้กูปิง Good shot! Good shot! Good shot! เอา We got tango down!
Allah Akbar.
Tango down! Tango down!
ไปไม่ได้โฮ โอ้ยผ่านระเบิดติดไอ้เหี้ย
อ้าวอย่าตัวเดียวออกไป Get your ass out here boy มาของหมา
เฮ้ยมีระเบิดมีระเบิดระวังระวัง โอ้ ทางนี้ทางนี้
ไหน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 ไปพี่ตามมาพี่ตามมา
ไหนวะ
นี่อยู่ตรงนี้นี่
ไหนวะไอ้อาไม่ได้ลงมาเต้
นี่ไงเอเนี่ยมันอยู่
ลงกูอยู่ข้างหน้าสุดเลยเนี่ย
อ๋อใช่เหรอ
เอ้ย
เนี่ยกูตายไปได้เอง
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมปืนนี่ไม่ได้แล้ว
เต้ขอฮิวก่อนเต้ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนน้องชาย
โอ้ยกระสุนหมด
เต้ระวังเต้ระวัง โอ้ย
ฐานโดนบุกฐานโดนบุกฐานโดนบุก
Soldier hold the position hold the position โคตรมันเลยเล่นปัญญาอ่อนเลย ปืนคุยเลยเบาจังเว้ยจะไม่ตายห่าไปแล้ว
เฮ้ยเฮียมันขายอ่ะ
เราทีโอ้โหเหี้ยไอ้พวกที่คุยกับเราตอนแรกแม่งย้ายอยู่ทีมนู้นหมดเลยวะ จะเข้ามาจากทางนี้เลยไหม แล้วไม่เข้าหรอวะ
อ๋อ
เอ้ยไม่เราชนะ
เราชนะ
ที่เรา